แล้วของที่ให้ไปเมื่อวานนี้เอาให้ตายยัง
ฮะ
ของที่ให้ให้ไปเมื่อวาน
อืม ตาไถ่ไปเรียบร้อย
อ๋อโอเค
แต่ต้องเก็บไว้หน่อยไว้เอ่อเรียนวิชา
วิชาอะไรวะ
ก็รู้อยู่
อ๋อ อืม เข้ามาอยู่ก็ขยันขยันด้วยล่ะ
โอ้ขยันแล้วฟ้าตั้งแต่แปดโมงเช้าแล้วเนี่ย
อ๋อ ไอ้ยดีดิ นี่ก็ดีแล้ว
เดี๋ยวพรุ่งนี้ว่าจะมาสักเที่ยง
อืมอืม
ไม่ไหวตอนเช้าไม่ออกเลย รู้เวลาแล้วมาวันเที่ยงเที่ยงแหละเที่ยงก็ไปหาของทำงานขาวหาเงิน แล้วก็ มาฟาร์มช่วงดึกกับตาเหมือง
อืมอืม ในรถหมดยัง
เหลืออีกรอบนึง
อืมเดี๋ยวว่าจะจะฝากหินไปขายซะหน่อย <laughs> เฮ้ยเฮ้ย โอ้ย
อะไรคือไร่ของเขา
อ๋อเรียบร้อย เอ้ยยัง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  โอ้ย โอ้โห โอ้ย โอ้ย พอแล้วพี่พอแล้ว โอ้ยพอแล้วโอ้โห รถขับไม่ไปแล้วเนี่ย ขับไม่ไปแล้ว ขับไม่ไป โอ้ย ยังยังจะชน เออ มีความสุขดีนะ อืม แต่ว่า เราต้องไปแล้วอ่ะ อืม เราจะ ไม่ควรจะอยู่จุดจุดนี้แล้วอ่ะ อืม เราไปคุยกับยูดิว ออกแก๊งดีกว่า เพราะไม่มีอะไรให้เราทำที่นี่แล้ว <coughs> พี่ขอคุยด้วยหน่อย
ว่า
ไป
เออ
นี่
ว่า
ผมว่าจะ ขอออกจากแก๊ง
อ่าฮะ
อืมแล้วเดี๋ยวผมจะให้ไอ้นี่ให้มิดเข้าแทนผม
ได้
อืมเพราะว่าเอ่อมิดมันน่าจะขยันแล้วตอนช่วงนี้ผมติดงาน
อ่าโอเคไม่มีปัญหา ถ้าเองตัดสินใจมาแล้วพี่ก็บังคับอะไรไม่ได้หรอก
อ่าแล้วก็ อ่าเหรียญผมต้องเอาให้พี่ไปใช่ไหมแล้วก็เดี๋ยวพี่ไปให้มิด
ใช่
ลดหกสิบโลก็ผม
อ่าเดี๋ยวพี่จะเคลียร์กับนายกด้วย
อ่าผมให้มันไปละ
อ่าโอเคไม่มีปัญหา
แล้ว อ่าจนกว่าพี่จะเพิ่มช่องได้อะเดี๋ยวผมจะกลับไป
พี่พี่คุยกับมีแล้วพี่ว่าจะให้มีสร้างมาอีกแก๊งหนึ่งหรือเองอ่ะเองมา คุยกับพี่เองสร้างแก๊งขึ้นมาอีกแก๊งหนึ่ง เดี๋ยวเหรียญพี่ช่วยดัน เพราะพี่คำนวณดูแล้วถ้าเราสิบเหรียญเราเปิดสล็อตเราได้อีกแก๊งหนึ่งเว้ย
อืม ไม่ไม่ผมว่าผมขี้เกียจ อืม
ไอ้
ไม่เอาดีกว่าผม ผมว่ารอพี่เปิดสล็อตดีกว่า อืม
ก็นั่นแหละมิดก็ขยันขยันพี่เลยจะให้มิดเป็นฟาร์มเพื่อเปิดสล็อตแหละเพราะมิดดูแล้วก็โอเคอยู่
อืม ใช่ <coughs>
จะออกวันไหนออกวันนี้เลยเหรอ
ใช่วันนี้แหละเดี๋ยวผมต้องไปบอกมิดด้วย
ได้ถ้าเรียกมิดมาแล้วก็ให้มิดส่งเอกสารให้พี่แล้วเองก็ส่งเอกสารให้พี่อีกรอบพี่จะคุยกับนายก แล้วเองก็เอาเหรียญให้พี่พี่ก็จะเอาเหรียญให้มิดแล้วก็ดึงต่อ
อืมเอกสารยังไงพี่ส่งมาให้ผม
เออไม่ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวเอกสารเดี๋ยวพี่ส่งให้มิดให้มิดทักดีพี่มาแล้วกัน
อืมอืม
เองดึง ดิดึงอ่าดึงดึงมิด
ให้ให้ไม่ให้ให้พี่มาอะไรดึงมิดเอา
เออให้พี่ให้มาลัยดึงมิดแล้ว เดี๋ยวพี่จะส่งเอกสารให้มิดทางดิสก็นั่นแหละ
อืมเดี๋ยวผมจะต้อง
ก็เองก็ ทำงานเองก็ติดงานถ้าว่างเมื่อไหร่ก็มา
อืม
ครอบครัวนี้พร้อมรับทุกคนเว้ย
อืม
ถึงเองจะไม่เป็นไม่ได้อยู่ในแก๊งแต่เองก็คือในครอบครัวเว้ย
เออแต่ผมยังไม่ได้บอกเลย แต่ผมยังไม่ได้บอกใช่ไหมว่าผม คือเบบี้
กูรู้อยู่
เอา
กูไม่รู้ กู กูไม่ใช่คนโง่นะเว้ย
เอา
มึงจะมาอยู่เพื่ออะไรถ้าไม่มีอะไรทักอย่างแล้ว
<coughs>
ตอนที่ฮันนี่มีคนอื่นมึงเป็นคนที่ไม่อยู่เฉยๆที่สุดถ้าเป็นคนอื่นเขาจะไม่ยุ่งเกี่ยวอะไรกับฮันนี่หรือจะไปยุ่งอะไรกับฮันนี่เลยแต่มึงเป็นคนเดียวที่ไม่ใช่ทำไมกูจะไม่รู้วะกูรู้แต่มึงเดินก้าวขาเข้ามาหากูแล้ว
อืม อ๋ออย่างงี้
หลอกคนเรื่องตายอ่ะบอกตรงกูทำมาก่อน
งี้ก็
เส้นทางเนี้ย
โอ้โห โอเคครับแม่เพราะว่าผม
ทำอะไรก็คิดด้วยลูกก็มีแล้วโตเป็นควายแล้ว
อืม เออผมไม่ผมจะดูเขาอยู่ห่างๆไงเห็นว่าเขาจะแต่งงาน
กูรู้
อืม
กูบอกเลยกูรู้แต่มึงเหยียบก้าวเข้ามาแล้วบอกว่ามีศพ แต่ศพวันนั้นอ่ะไม่มีใครที่เคยไปงานศพกูก็เลยรู้ว่ามันเป็นเรื่องโกหกที่กุขึ้นมา
อืม เดี๋ยวผมจะต้องไปบอกมิดกัน โอเค
โอเค
ครับผม <coughs>
ครับ
อ้าวมิดไปไหนแล้ว ปะทูเห็นมิดไหม
ไม่รู้อ่ะเห็นขับรถออกไปอ่ะไม่ได้อยู่เมืองเหรอ
อ๋อ
อืม
ร้อยควายถามอ่ะ
<laughs> เดี๋ยวก่อนนะพี่นะ <laughs> เขียนจัดๆเลย
อ๋อเดี๋ยวก่อนนะพี่แล้วเมื่อไหร่จะมา
เอ้ย
อืม ใครอ่ะ
พี่คิดเมื่อกี้พี่คิดบอกว่าสักป้าบไหมอ่ะพี่อ่ะสักป้าบออกหน้าพี่อ่ะสักป้าบไหมอ่ะ
อ๋อ อ๋อไม่เอาไม่เอาเดี๋ยวมิดมาแล้วเดี๋ยวไปหามิดก่อน ไอ้สัสกู กูนี่
ไอ้ เลขอะไรไอ้มาลาย
หึผมอ่ะ
เลขอะไรพี่จะเอาเหรียญแก๊งคืน
เอ้า
มันต้องตีใหม่
อ๋อ
มันต้องติดชื่อใหม่
หนึ่งหกเจ็ด มันให้ไม่ได้เหรอ
เองต้องเก็บไว้ มันเอาให้ไม่ได้มันต้องตีให้เป็นชื่อของ โอ ซี โอ ซี ที่ว่า stream นะ
อืมอืมอืม
ให้มันตรงกันตอนขึ้นทะเบียน
ป้า
ว่าไงคะ
ป้าครับ ไอเดียอะไรนะคะไอเดียอะไร
ครับ หนึ่งห้าศูนย์ค่ะ
ไม่ได้เหรอวะเนี่ย
มาไล่ มาไล่ ดึง ดึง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 
ครับครับ
หลาน
ดึงดึงดึงเออดึงหลานเข้าดิสฟ้าหน่อย เดี๋ยวป้าจะเคลียร์ทุกอย่างตอนคืนนี้แล้วก็เดี๋ยวบินกี่โมงไอ้หลาน
อ่าได้ครับ
เที่ยงคืนนะครับ
เที่ยงคืนเดี๋ยวไปตีเดี๋ยวจะตีเหรียญให้
ครับ
ป้า
อืม
ถ้ามีคนขายเงินแดงก็รับซื้อไว้หน่อยนะตอนนี้เราต้องใช้เงินแดงอยู่
เลขอะไร
อือฮึ ป้ามิตรเดี๋ยว
หนูให้ทุกคนไหมเนี่ย
ถูกแล้วรู้เปล่าเหล็กเรามีกี่อันบอก
ป้าจะไม่มีเวลาแล้วไงเลยให้มิตรเข้ามาแทนก่อน อืม
อืมแทนอะไรอ่ะ
ก็เอามาแทนตำแหน่งไงคนในแก๊ง
ตำแหน่งคนได้แก๊ง
อืมป้าจะออกจากแก๊งไงแต่ว่าเหรียญไอเนี่ยมันให้กันไม่ได้แล้วก็มันไอนี่ไม่ได้
อ๋อ
ก็เลยจะให้มิตรไปตีอีกทีหนึ่ง อืม
ครับ
ใช่เพราะงานป้าน่าจะเสร็จแล้วล่ะที่จะอยู่ต่อ อืมแล้วก็ฝากดูแล
ป้า
ม้ากับพี่มาลัยด้วยนะ
ครับจะดูแลไปอย่างดี
อืม แล้วป้าไม่ได้ไปไหนหรอกป้าก็จะอยู่ห่างๆอย่างนี้แหละคอยดูไกลๆ แต่ว่าป้าไม่ได้ไปไหนเออเดี๋ยวพอ
ครับ
อ่า ลุงยูดิวเขาเปิดสล็อตแล้วเดี๋ยวป้าจะกลับเข้าไป อืมแต่ว่าป้าจะให้เราเข้าไปก่อน
ครับ
<coughs> ตอนนี้มันมีคนหมายหัวป้าไปเยอะเลย น่าจะทั้งเมืองแล้วมั้งไอ้เหี้ยตอนชิงธงเมื่อกี้
ใช่ ก็แค่ชิงทองก็วิ่งกันมาทั้งเมือง
อืมใช่ นั่นแหละมันอันตรายต่อแก๊งด้วย อืม นั่นแหละให้เสร็จ
ป้า
หืม
ลูกลืมเขาไม่ได้
ใครอ่ะ
คนโอซีเนี่ย
อืม ป้าก็ลืมมีไม่ได้ว่ะ แต่ไม่เป็นไรเราก็ถอยออกไปละ ก็ ให้เขาไปมีคนที่ดีอ่ะ
ครับ
อืม แต่ถ้าเขารักเราเขาก็กลับมา อืมแต่ว่ามันน่าจะไม่มีแล้ว ว่าครับ
พี่พี่
หืมอ้าว
พี่มาแล้วมันถามว่าพี่ออกจากแก๊งแล้วเหรอ
อืมใช่
ทำไมอ่ะ
<coughs> เพราะว่าเดี๋ยวให้มิดเข้าไปไง เพราะช่วงนี้พี่งานยุ่งๆแล้วก็งานพี่เสร็จแล้วที่เป้าหมายที่จะมาเมืองเนี้ย อืม
อ๋อ
<coughs> แต่ว่าเรื่องนี้ยูดิวบอกแล้วว่ายูดิวรู้ตั้งแต่แรกแล้วว่า พี่อะปลอมตัวมา อืม ใช่ ก็ตอนที่ฮันนี่ไปมีคนนู้นคนนี้อะไรเงี้ยคือพี่อยู่เฉยไม่ได้ <laughs> โดนกูหมดอ่ะ อืม <coughs> ก็เลยให้เดี๋ยวให้มิดเข้าไปแทน แล้ว พี่ก็เดี๋ยวพี่ออกมาแล้วก็เดี๋ยวรอยูดิวเพิ่มสล็อตเดี๋ยวพี่จะกลับเข้ามาอีกทีหนึ่ง แต่ว่าพี่จะอยู่อยู่ห่างๆฟาร์มช่วยอย่างเงี้ยแหละแต่ไม่ได้ใส่เสื้อแก๊งแค่นั้นเอง ถ้าตอนนี้น่าจะมีคนหมายหัวพี่เยอะมาก น่าจะอยู่ในนี้ไม่ได้อะ อืม พวกเราจะเป็นอันตรายอะ
นะ น้ำมาใหญ่
อ๋อ
น้องจะทำยังไงดีให้น้องลืมเขาได้
นั่นแหละ
ให้อะไรนะ
จะทำยังไงดีให้น้องลืมลืมเขาได้
ก็ผมไม่อยู่พี่มาอะไรก็ดูแลตัวเองดีๆนะพี่
เวลา
เวลาไม่ใช่ทุกสิ่ง
โอเค
อืม
เราก็เหมือนกัน
ผมไม่ได้ไปไหนผมก็อยู่แถวๆนี้แหละอ่าพี่อาจจะเห็นผมไกลๆแต่ไอ้นี่
อ๋อป่ะ
อืม
ผมบอกเลยนะไม่ว่าจะเกิดเหตุการณ์เลวร้ายหรือแย่ไหนน้ำตาไม่เคยไหลออกจากตาผมเลยจริงๆนะเว้ยแต่มันไม่ใช่ผู้หญิงคนนี้คนเดียวที่ทำผมร้องไห้ได้
ที่สุด
คือตอนนั้นนั่งเล่นเกมไปน้ำตาก็ไหลไป
อืม
อืมไม่เป็นไรผู้หญิงหาใหม่ก็หาได้
อืมแต่คนที่รักเราจริงๆอ่ะหายังไงก็หายากนะเพื่อน <coughs> แล้วผมต้องไปแล้วนะพี่
อืม งั้นเดี๋ยวพี่ก็ทำอีกรอบหนึ่งพี่จะไปเหมือนกัน
อืม
ไม่สนแล้ว <laughs> ห้าทุ่มครึ่งไม่ไหวว่ะ
<laughs> เอ้ย โอเคเจอกันพี่ ดูแลตัวเองด้วยนะ ทั้งพี่มาลัยทั้งปะทูแล้วก็มิตร
มิดเดินไปแล้ว
พี่ฝาก พี่ฝากดูมิตรด้วยนะ
อือฮึ
อืม แล้วผมก็จะอยู่ห่างๆเหมือนกันเนี่ยแหละดูไกลๆอะ
อืมอืม อืม
อืม แต่ถ้ามันเห็นผมไกลๆมันน่าจะจำได้อยู่แหละอ่า
อื
<coughs> อ่า
ม
แล้วเจอกันพี่ ครับ
อ๋อเราเจอกันม้าควายเอ้ยไม่ใช่ม้า
หมาลาย
ลายม้าลาย
โอเคครับผม
อะไร
หมดหมด
นึกนึกว่าม้าควาย
หมดภารกิจแล้วไป
อืม นี่จะมีภารกิจเหรอ
หมดแล้วหมดแล้วไปแล้ว
อ๋อ อ๋อ เออทำตัวอย่างเท่ เดินเองเองเหมือนหมา
<laughs> เอาละครับตอนนี้เราก็ออกจากแก๊งมาแล้วนะ อุ้ย ไป <coughs> จะให้ลูกเป็นไอ้นี่เป็นคนที่ไปอยู่ต่อนะ เราก็หมดหน้าที่ที่จะอยู่แล้ว อืม ไป ทำอะไรดีอะล่ะ ก็ ไม่ทำอะไรฮะ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอลาไว้เพียงเท่านี้นะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม ขอบคุณทุกคนที่เข้ามากดไลค์กดแชร์นะครับผม กด Subscribe นะครับผม เป็นกำลังใจให้ผมนะฮะ แล้วก็เดี๋ยวเรามารอติดตามดูว่า <coughs> มันจะเป็นยังไงต่อไปนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ อ่า แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า ฝันดีทุกคนนะครับ บ๊ายบาย